สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองแพม
อ่ะ ผมมีใส่หนองคาย
หนองคาย และก็อำเภอ
อำเภอนาแห้ว
อำเภอแห้ว
อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวแปดโอหกแถวจานคู่นั่งขับ จานตัดนะแบบจานตัดนะคะ ตัวนี้ใช้แบบจานตัด ถ้าจานตัดนี้มันจะลงได้ลึกกว่าจานใบขี้เมานะคะ ลูกค้าก็เลยเอาจานตัดนะคะ ตัวนี้จะไปส่งเองนะคะถึงที่นะคะ ลูกน้องกำลังจะเอาขึ้นรถไปส่งนะคะ ตัวนี้ถึงที่ ตัวนี้คานเป็นคานสองชั้น ความกว้างของคานก็คือเมตรสามสิบนะคะ เมตรสามสิบ ถัง ถังนี้ใส่ได้ยี่สิบกิโลสองถังก็สี่สิบกิโล ในถังจะเป็นจานแบบดำเป็นกอกอนะคะ แล้วเราก็แถมจานแบบโรยไปให้ด้วย ตัวนี้จานแบบโรย มีสองแบบนะคะ ในถังจะเป็นจานดำเป็นกอกอเราก็จะแถมจานแบบโรยไปให้นะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ ตามความชอบของลูกค้าว่าจะเอาแบบดำเป็นกอกอหรือแบบโรย เราก็สามารถ แถมไปให้ทั้งสองอันนะคะ เราจะแถมสลักไปให้สามตัว ไปถึงปุ๊บก็สามารถใช้ได้ทันทีนะคะ นี่ตัวนี้จานตัดค่ะ ลูกปืนในนี้ก็จะมีสี่สี่ตลับนะคะ ข้างละสองตลับนะคะ สี่ตลับ ตัวนี้จานกบ ตัวนี้กงจักรนะคะ หกแถว สองถังค่ะ หกแถวสองถังนะคะ หกแถวสองถัง สนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ สนใจก็ทักมาเลยนะคะ มีของสต็อกเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง หรือ ให้ให้ไปส่งเองก็ได้นะคะ ตามใจลูกค้านะคะ ใครอยากใช้เร็วก็ให้ไปส่งได้ค่ะ มี มีลูกน้องไปส่งถึงที่นะคะ ไปแนะนำด้วยนะคะ สนใจก็ทักมานะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ มีของทุกแบบนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ถ้าส่งทางไปรษณีย์ไม่มีการมัดจำนะคะ ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอที่ลูกค้าอยู่ไปรษณีย์จะโทรหา เราก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ไม่ได้เอามัดจำหรือไม่ได้โอนเงินไม่ได้โอนเงินมานะคะ ร้านร้านกงจักรการเกษตรไม่มีมัดจำ หรือไม่ให้มีโอนเงินมาก่อน ของถึงปุ๊บถึงจะได้รับ เงินนะคะ ถึงรับเงินนะคะ ขอบคุณลูกค้าจังหวัดเลย แล้วก็ จังหวัดหนองคายมากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าของเรานะคะ ทักมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ รอรับสินค้านะคะ ไปส่งพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ